ขอกราบสวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมแฟนคลับแฟนช่องทุกๆท่านค่ะ เมื่อนี้ ทางช่องก็มาติดตามพ่อโหนง เพิ่นชื่อโหนงเลยเนาะโอปอพ่อโงน
โงนโงน
ค่ะพ่อโงนที่ FC ให้ตามหานะคะเมื่อนี้ก็ตามฮอดวัด แต่ว่าคุณพ่อเพิ่นบ่ท่านออกมาวัดอยู่ค่ะ เพิ่นว่าเพิ่นติดภารกิจเนาะค่ะเนาะ ติดภารกิจแต่ว่ากำลังให้ลูกชายเพิ่นไปตามอยู่ เพิ่นสิออกมาบ่ ค่ะ ในคลิปนี้เขามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ทางช่องเนาะค่ะ พ่อโงนเนาะโอปอเนาะ
พ่อโงนพ่อโงนครับ
ค่ะที่ FC ให้ตามแต่งวดตั้งแต่รอบแรกเนาะงวดที่แล้วเพิ่นให้เลข789ก็64ค่ะ พ่อโงน งวดวันที่1 ธันวาคม 2565ค่ะ เดี๋ยวแอดสิพาไปสอบถามเพิ่นกับมาสร้างวัดนี่ละพี่น้องค่ะ เป็นวัดกำลังสร้างใหม่ เป็นวัดกำลังสร้างใหม่เนาะ
ครับ เป็น
ค่ะ เดี๋ยวไปสอบถามพี่เพิ่นจักข้าว เพิ่นเป็นลูกชายบ่ค่ะโอปอผู้เพิ่นไปนำ
เป็นลูกชายครับ
เลขนี้เพิ่นคำนวณเอาหรือจังใดเนาะ
ว่าเป็นสูตรคำนวณอะไรเนี่ยแหละครับผม
แม่นบ่
ครับเดี๋ยวรอเมื่อกี้คุยกับพี่เขาอยู่ว่าพี่เขากำลังไปตามให้อยู่ นะครับ ครับผม
จ้ะป้าเดี๋ยวไปถามลูกชายเพิ่นเนาะ มื้อนี้พ่อโงนเพิ่นบ่ออกมาเนาะค่ะเนาะ เพิ่นกะเว้าบ่ได้เนาะ
ครับ
เพิ่นอัน เพิ่นให้เฮาน่ะเพิ่นเขียนเอาเพิ่นเขียนเอาเนาะ
เดี๋ยวไปถามพี่เขาดีกว่า
จ้ะเอาเดี๋ยวไปถามลูกชายเพิ่นพี่น้อง
ว่ามา ใช่
แต่ว่าตัวเลขอะ ลูกชายเพิ่นก็ต้องรู้นะคะไปนำกัน ค่ะกดอย่าลืมกดแชร์ได้หลายเลยเด้อค่ะ กดไลค์กดแชร์ กดติดตามในทางช่องน้ำแน่ค่ะ เป็นกำลังใจ เดี๋ยวไปถามลูกชายเพิ่นลูกชายเพิ่นเนาะเป็นสร้างอยู่นี่นะคะ
ขยันขยันครับผม
<laughs> เดี๋ยวสอบถาม คุณพ่อบ่ออกมาบ่มื้อนี้ <laughs> ค่ะพ่อว่าดี
นี่ ครับสวัสดีครับพี่
อัน โอ้ยคุย
เอาขอเวลาสัก
สัมภาษณ์จักบาทไหมค่ะขอเวลาสักหน่อย
หน่อยนะครับผม ขอเวลาสักหน่อย
ครับ
<laughs> สวัสดีค่ะ เป็นลูกชายพ่อโงนเนาะค่ะ
ครับสวัสดีครับผม
ครับ
เมื่อกี้ไปตามคุณพ่อเพิ่นว่าจังไดค่ะ
เพิ่นบ่ออกมาไหมครับ
อ
โอื้
ม
เพิ่นให้แต่เลขมานะครับ
เพื่อนให้แต่เลขมา
โอ้เพิ่นให้แต่เลขมา เลขเพิ่นนี่เพิ่นคำนวณเอาหรือเพิ่นฝันเอาค่ะ เพิ่นว่า
เพิ่นคำนวณเหรอครับ
เฮ้ยสูตรคำนวณแม่นแท้เนี่ย
ครับ
งวด
อืม
คำนวณ
ที่แล้วก็เข้าสามตัว
ครับ
พี่ได้ซื้อนำเพิ่นบ่ค่ะ
ผมบ่ซื้อจักเที่ยไหมครับ
โอ
<laughs> บ่ซื้อเลขมันบ่ค่ะ
้
ครับบ่มักเลขครับ
ครับผม
บ่มักเลขอันมีแต่คุณพ่อเพิ่นซื้อนั่นบ่ค่ะ
ครับ
มื้อนี้ก็มาเฮ็ดหยังคะนี่
จับเสียมเสาครับ
โอ้เพิ่นกำลังสร้างกำแพงวัด
ครับ
อ้าวมีโชคมีลาภร่วมบุญนำเพิ่นได้เด้อ
โอ้ถือว่า ครับเก่งครับผม
ครับ
เนาะอืมเป็นช่างด้วยนะครับพี่
เป็นช่างด้วย
ครับ
จ้ะ
พ่อนี่ถูกเป็นประจำเหรอครับพ่อไอ้พ่อพี่
ก็บ่ถึงกับประจำครับลางเที่ยก็ ถืกลางเที่ยก็บ่ถืกคือกันนะครับ
อ
โอ
แต่เรา
ืม
้
ซื้อหลายเราซื้อ เราคำนวณออกมาเราก็ซื้อเทื่อละ หลายตัวนะครับ
อื
<laughs>
ม
ค่ะ
เกิดมามาอยู่เราบ่มา
โอ
แล้วบ่มา
้
ครับ
เมื่อนั้นเพิ่นเขียนใส่เสาให้รถเนาะ
เออเพิ่นเขียนใส่เสาให้เลยครับผม
เออเพิ่นมาบอกอยู่เพิ่นถูกจังซี่นะ
ครับ
เมื่อ
ลองซื้อเบิ่งครับ
เป็นแนวทางเนาะค่ะ
ครับครับ
นี่เป็นลูกชายเพิ่นไปตามให้แล้วบางหันนี่
ครับ
เพิ่นบ่ออกมาเพิ่นสิอยากอายเรื่องใดแล้วเนาะ
<laughs> ไม่เป็นไรขอให้ได้ตัวเลขมาก็โอเคแล้วนะครับ
ขอได้ตัวเลขเนาะ ทุกเที่ยเพิ่นสิมาวัดนี่ประจำ
โดนๆครับออกมา
อ
อื
ื
เฮ้ย
ม
ม
ลางเที่ยก็ออกมายามมื้อแลง
เที่ยออกมายามมื้อแลง
โอ้โฮครับ
ครับ
ค่ะ
แต่ถือว่าก็โชคดีนะครับผม
ให้ทายเห็นหน้าได้เด้อค่ะคุณพี่
ครับ
มาตาม
ถือว่าโชคดีนะครับได้เจอคุณพี่นะครับผมพี่ชื่ออะไรนะ
<laughs>
ซื้อสไปซ์ครับ
เอ่อพี่สไปซ์นะครับ
โอ้พี่สไปซ์ค่ะ เพิ่นก็เป็นลูกชาย
อืม
ของพ่อโหนได้เนาะ
ครับ
ครับผม
ค่ะ FC เพิ่นให้ตามมันว่าใกล้มื้อแล้วบัดนี้พี่น้องก็เลยนำหากัน <laughs> นำหากัน
เออตามหากันครับทีนี้
ส่วนของ พี่สไปบ่ฝันบ่ค่ะ
บ่ครับ
บ่ซื้อเลยเลขนี่
ผมบ่ซื้อผมก็เลยบ่สนใจครับบ่สนใจ
บ่หัวซ่าเลย
ครับ
ทำบุญอย่างเดียว
อืม
เฮ็ดวัดอย่างเดียวมื้อเพิ่นก็มาเฮ็ดกำแพงวัด
ครับ โอ้ถือว่าสายบุญนะ
สายบุญค่ะ
พี่สไปซ์ก็สายบุญนะครับเป็นช่าง ทำ สร้างกำแพงนะครับ ล้อมวัดนะครับผม
ว่ามาจอบคุณพ่อเพิ่นหาเพิ่นมาวัดซั่นดอกอันสุเทียมามาพ้อเพิ่นอยู่นี่อะค่ะ
อืม ครับ
ครับ
แต่เพิ่นบ่ใช้โทรศัพท์บ่ได้แม่นบ่ค่ะ
ครับหูบ่ได้ยินแหมครับ
โอ
โอ
เลาเป็นใบ้เลา
้
้
เว้าบ่ได้เลาหูบ่ได้ยิน
ก็เลยบ่จับเลยโทรศัพท์นี่
ครับเลาสานกองข้าวอยู่เรือนพู้นน่ะครับ
โอ้โฮ
คันอยากไปหาเลาก็ขี่ไปฮอด
โอ
ซอยร้าน้ค้านั่นก็ได้ครับมันแล้วก็ขี่ตรงลงไปโลด
อืม
โอ้ครับ
เลาสานกองข้าวอยู่หั้นล่ะ
เดี๋ยวให้เพิ่นพร้อมก่อนจั่งสิไปแล้วเราบ่กล้า
อืมกลัว ครับให้พ่อพร้อมก่อนเนาะ
เราอยากอาย
ครับ
ค่ะเราอยากอายออกกล้องแล้วว่า
อืม <chuckles>
ค่ะ <laughs>
โอ้แต่ว่าได้ตัวเลขมาก็โอเคแล้ว
ก็ขอบคุณพี่สไปล่ะค่ะลูกชายเพิ่นไปนำบ่เลขให้
ครับอ้าว ขอดูตัวเลขหน่อยครับพี่
ค่ะ
รบกวนถือให้หน่อยสักหน่อยนะครับผม
เออ เพิ่นไปเอามานำคุณพ่อเมื่อกี้นี่นะคะ
อ๋อ นะครับ
นี่เป็นเลขที่เพิ่นซื้อทั้งหมดเด้อค่ะ
ครับ
ก็ถือว่าไม่หลายตัวนะครับ
กลับเอา
ก็มีอยู่ครับ แต่ว่าเพิ่นยังให้ส่ำนี้
อืม
<chuckles> ยังมีอีกใช่ไหม
ครับ
ค่ะ
คือ พ่อให้ตัวเน้นมาเลย
ตัวเน้นมาเลย
จักเน้นบ่เน้นล่ะครับผมบ่รู้คือกันแต่เลาเขียนตัวนี้ให้
โอ้ ครับ โอ
อ๋อสูตรที่เราซื้อเล้ย
ครับ เลาก็ซื้อซุมนี้ล่ะครับ
โอ้ครับผม
สูตรที่เราซื้อเลยเด้นี่
ครับ
เราบินเอาให้เบิ่งเลยเราซื้อตัวนี้สูตรนี้841 741 234 50 30 59 80 82
ครับ อืม
ตรงทะเบียนรถอยู่ดิ8059ก็ต
ครับ
รงเลขปูเพิ่น
อืม
แม่นตรงเลขปูเพิ่นฝัน คือส่วนของพี่สไปนี่เพิ่น บ่อันซื้อเลขจักเที่ย
ครับ
บ่ครับบ่ซื้อเทื่อครับ
เอ
<laughs> จังใดก็ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะที่อุตส่าห์ไปตามให้ค่ะ
อ ครับขอบคุณครับพี่สไป
พ่อโหนเพิ่นบ่ทันพร้อมออกกล้องแต่ว่าเพิ่นก็ยังดีว่าเพิ่นให้เลขเข้ามาเนาะค่ะ FC กัน มีโชคมีลาภก็ ร่วมบุญนำพ่อโหนก็ได้เพิ่นก็ออกมาสร้างวัดสร้างกำแพงวัดซอยเป็น วัดบ้านเพิ่นเองเนาะค่ะเนาะเป็นวัดบ้านเพิ่นเองกำลังสร้าง กำลังก่อตั้งเฮ็ดวัดค่ะมื้อนั้นก็มาพ้อเพิ่นออกมาทำบุญนะคะ มื้อนี้ก็เพิ่นอยู่บ้านค่ะเพิ่นสานตะกร้าว่าซั่นก็มีแต่ลูกชายเพิ่น มาเฮ็ดซอยวัดซอยวาอยู่นี่เนาะค่ะเนาะเพิ่นก็ เป็นผู้สร้างกำแพงวัดให้ปู่นะคะก็ถือว่า ได้บุญเนาะค่ะ FC ก็อธิษฐานจิตเอาเด้อค่ะรวมเฮ็ดรวมสร้างนำกัน งวดนี้คัน มีโชคมีลาภมีโชคมีหมานกะ มาทำบุญนำพ่อโหนได้เด้อค่ะเด้อ เอาแอดสิพาไปเบิ่งเลขค่ะขอเบิ่งเลขนะคะขอ ถือว่าโชคดีค่ะ ที่ลูกชายเพิ่น อุตส่าห์ไปตามตัวเลขมาให้เนาะค่ะเนาะเพิ่นขี่รถไปตามเอาเลขมาให้ ค่ะ เป็นแนวทางเท่านั้นเด้อค่ะ มีเขามีหลุดกะ เป็นธรรมดา ใช้วิจารณ์ในการรับชมถ้าชอบก็จังตามบ่มักกะผ่านทางช่องก็เสนอไว้เป็นแนวทางเป็นสื่อกลาง แคปหน้าจอไว้ค่ะมื้อนี้ก็ใกล้มื้อใกล้เว้นแล้วถือว่าโค้งสุดท้ายพ่อโหนนะคะ เป็นสูตรคำนวณ
อาจจะเลยบ่ออกอีกง่ายข้าวตาย
ค่ะชอบตัวใดมักตัวใดสามตัวก็ตัดเหรียญสองตัวใดเนาะค่ะ การตัดสินใจอยู่กับท่านผู้ชมทั้งบ้านค่ะคลิปนี้ก็ให้มีโชคมีลาภมีโชคมีหมานกันทุกๆท่าน